อันนี้เป็นคันโยกดับนะครับ กรณีที่ว่าไม่มีแบตเตอรี่ไม่อยากดับไฟฟ้าก็โยกเครื่องก็ดับครับ อ่ะพอมาถึงขั้นแรกเราจะใช้เครื่องยนต์ทำยังไง ตัวนี้ ถ้าอากาศตอนเช้าๆก็บิดเผาหัวหน่อยก็คือ บิดตำแหน่งถอยหลังนะครับ หรือตำแหน่งทวนเข็มนาฬิกาสักประมาณสิบวินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ บิดกุญแจมา ติดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเร่ง แล้วพอเวลาเราจะดับ ก็บิดถอยหลังดับนะครับตำแหน่งนี้ก็เผาหัว แต่มีข้อแม้นะครับ คุณต้องเสียบแบตเตอรี่ เพราะว่าตัวดับใช้ไฟฟ้าเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เราก็ต่อระบบชาร์จไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อของไปถึงแล้วก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราจัดส่งเนี่ย เราจะต้องถ่ายของเหลวออกจาก ตัวเครื่องยนต์ ก็คือทั้งน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำหม้อน้ำนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อน ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่าย ถ้าสงสัยตรงไหนก็ติดต่อมาทางผู้ขายได้นะครับ